ฮัลโหลฮัลโหล
Hallo.
อ้าวไปไม่ได้สุด
Donald.
พร้อมแล้วออกเดินทางได้ สวัสดีครับน้อย
Lift kaputt.
สวัสดีครับ
Kaputt.
เอามีตัวเดียวเหรอ อันใหม่ไหมอ่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่สนามบินกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางไปทะเลกันค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ
Must go speaky.
อ้าว นี่เป็นบริเวณที่พักโรงแรมของเฮานะคะ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เฮามาว่ายน้ำกันเมื่อวานนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คเอาท์นะคะ
Mein Schuh auf
หนูกินข้าวก่อนไหมลูก
Ja, sind Männer in
เพราะว่าเรามีเวลาอยู่ อันนี้เป็นที่พักโรงแรมของเรานะคะ เป็นโรงแรมที่กว้างใหญ่มากๆค่ะพี่น้อง คืนละ2,000นะคะ ถ้าเกิดว่ารวมอาหารเช้าก็จะประมาณ2,000กว่าบาทอหย่างประมาณนี้นะคะ นกเหรอ โอเค เฮานัดแท็กซี่ไว้8:30นะคะ เดี๋ยวเฮาจะเดินทางไปสุวรรณภูมิกันต่อ โอเคไปก่อนมาม่าไปก่อนใช่ไหม เอาเข็นสันเข็นขึ้นไป เอามาม่าถือเองมันจะเปียกกระเป๋าน้ำมันเย็น เอามาเร็วๆเอาไปเลยเดินหาป้าป๋าสวัสดีค่ะเอาแท็กซี่มารอแล้วจับให้มาม่าด้วย โอเค go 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 เร็ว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 ตังเกปุ้มปุ้ม
Aber
คันนี้แหละลูก
ไม่กินข้าวก่อนนะพี่
ไม่เอาค่ะ ไปจอดเซเว่นดีกว่า ค่ะ
Canada.
หนูได้อะไร โอเค ได้เสร็จแล้วไปรอที่เคาน์เตอร์นะลูกเด้อเอาไปเดิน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 
Go, go, go.
สำหรับเรื่องอาหารเช้าพวกเราบ่ค่อยอิหยังสักเท่าใดนะคะกับอาหารเช้ากาแฟคนละแก้วก็เลยแวะเซเว่นค่ะส่วนน้องอเล็กก็คือแบบเผื่อเพิ่นหิวเพิ่นอยากกินหยังก็เลยพาแวะเซเว่นแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาสนามบินกันต่อค่ะและตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยค่ะพี่น้องพอดีเพิ่นบ่มีอาหารเช้าบริการแต่ว่าน้องอเล็กเพิ่นเห็นเขาเจ้าขายมาม่าอยู่ในเครื่องบินนะคะอยู่บนเครื่องบินแหละเพิ่นก็เลยสั่งมาม่าค่ะพี่น้องสั่งมาม่ามากินรอค่ะเวลาเพราะว่าเราเดินทางชั่วโมงกว่านะคะก็จะถึงที่หมายปลายทางของเราแล้วนะคะพอมาถึงสนามบินนะคะก็จะประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปติดต่อเรื่องรถเนื่องจากว่าพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเรื่องเช่ารถไว้แล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวทะเลในครั้งนี้นะคะเราเช่ารถไว้ใช้เองค่ะพี่น้องแต่ว่า คือหลังจากนั้น ที่พักของเราเขาเจ้าแจ้งว่าเราสามารถเข้าได้4 โมงเย็นก็คือเป็นเวลาที่เลทมากๆเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะพี่น้องเข้าที่พักได้4 โมงแลงค่ะ What? ได้อะไร
Sisi.
มันเผ็ดไหมล่ะลูก
No.
โอเค เอามาให้มาม่าอันนึงต้มยำ มี ไหม
How can I do something? How?
เดี๋ยวมาม่าดูกันต้มยำอยู่ตรงไหน เอาน้ำร้อนใส่มาม่าหนูก่อนเร็ว ตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ
Mama, ไม่ได้
อันนี้คืออะไร เอาต้องแช่ตู้เย็นนะลูก แช่ตู้เย็นให้เป็นน้ำแข็งก่อนไหมล่ะ
No. No, there's no cake cannot.
เข้าเซเว่นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มาได้วันหนึ่งสองวันเนี่ยเข้าเซเว่น5 รอบ6 รอบแล้ว
Aha, yeah, we need to put it.
โอเค ลมเย็นดีมากๆ อยู่ด้านหลังเรานี้จะเป็นทะเลนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ที่พักของเราก็จะประมาณนี้นะคะ หลังเบลเลอร์เบล่า และตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในที่พักของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชม
I something.
ทัวร์ที่พักของเราค่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปพาคุณผู้ชมมาดูมีอะไรบ้าง มีทีวีจอใหญ่เลย มี Wi-Fi มีช้าง2 ตัวด้วยเช้า
Mango
อ่าฮะ แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะคะ อันนี้ก็จะมีเตียงนอนอาบแดดแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านตรงนี้เนาะ แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะคะ มีมุมครัว เครื่องครัวอะไรต่างๆ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ โอเค อันนี้แช่ข้างล่างลูก อันนี้สำหรับทำเป็น ไอติมหนู น้ำนี่วางข้างล่าง ปิดประตูด้วย อือฮึ
โอ้ใช่อุ้ย
โอ้ เขามีน้ำให้ด้วย อือฮึ ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ก่อนนะคะ เขาเหลือเขาอาจจะไม่เอาไปด้วยเนาะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมี เครื่องครัวให้ โอ้ มีทุกอย่างนะคะ นี่ มีเตาอบด้วยนะคะ โอเค ไม่ต้องเปิด แล้วมีเตาแก๊ส มีอะไรอีก
You ready to go swimming?
หยา มีถ้วย มีชาม มีหม้อ มีอะไร ต่างๆนะคะ
Oh, something kaputt.
ไมโครเวฟ
Mami kaputt.
เครื่องทำขนมปัง อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ อ๋อใช่ เขาเปลี่ยนใหม่ที่เปิด หน้าต่างนะคะ
Go.
โอเค ก็จะประมาณนี้ น้ำยาทำความสะอาดครัวอะไรต่างๆก็มีให้นะคะ โอเค เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนนะคะ มาปะไปดูห้องนอนปะ อันนี้เราก็จะมี2ห้องนอนนะคะ อันนี้ประตูหลังบ้าน อันนี้ห้องนี้ไม่ได้เปิดนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำด้วย สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น1ห้องนอนนะคะ มีตู้เสื้อผ้า นี่แล้วก็มีแอร์พัดลมสวยๆนะคะ อันนี้ห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องที่2ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ อันนี้เขาก็จะมี อ๋อ อันนี้เอาไปนอนที่เตียงนอนอาบแดดข้างนอกอะลูก อือฮึ ลิ้นชักปลั๊กต่างๆนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ
Mama, look what I find.
สีส้มสวยมาก มีพัดลม มีแอร์นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ต่างๆนะคะ มีเซฟให้ไหม ดูก่อน มีเซฟให้หรือเปล่า อ๋อ ไม่มีเซฟนะคะ ห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ มีอะไรต่างๆให้ด้วยนะคะ ก็มีที่อาบน้ำ โอเค ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวพาคนเก่งของเราไปว่ายน้ำก่อน เขียวอาบน้ำแล้วพี่น้อง อยากไปว่ายน้ำเต็มทีแล้ว มาเร็วๆ
This door cannot close.
<laughs> เออ ไม่เป็นไรหรอกลูก อ้าวหนูเสียงตู้เย็นตืดๆ หนูไม่ปิดตู้เย็นหรือเปล่า ปิดไม่สนิทหรือเปล่าลูก
I'll put nothing.
โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ พาคนเก่งของเราไปว่ายน้ำก่อน พร้อมหรือยัง โอเค
I'm sweating.
โอเค เดี๋ยวทาครีมกันแดดให้ก่อน เดี๋ยวไปว่ายน้ำกัน สรุปแล้วก็คือเฮาบ่ได้ว่ายน้ำกันค่ะพี่น้อง ต้องลากกระเป๋าใบนี้กลับขึ้นมาที่สนามบินกระบี่อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋ามาต่อใหม่ในคลิปหน้าว่าเกิดอิหยังขึ้น เป็นหยังคือเฮาจะต้องลากกระเป๋าใบนี้กลับขึ้นมาที่สนามบินกระบี่อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋ามาต่อในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้านะคะ เป็นหยังเฮาคือต้องลากกระเป๋าใบนี้กลับขึ้นมาสนามบินกระบี่ค่ะ